เอาเดินเลยครับเดินเลยครับ ปวด เดินเลยครับ
เจมส์หันหน่อยค่ะ
เนี่ยเอื้อง
นิดนึงนิดนึงนิดนึง น่ารักจังเลย พี่เจมส์หันหน้าหน่อยค่ะ ทางนี้หน่อยค่ะ
เลยครับ บอกแล้วครับ ครับ
เข้าก่อนนะ
สั่น
เจมส์ขอถ่ายหน่อยค่ะ น่ารักจังเลย ไปนะโชคดีนะบ๊ายบาย ทางปลอดภัยนะคะโชคดีนะคะหันหน้าหน่อยค่ะพี่เจมส์หันหน้าหน่อยค่ะ
ปลอดภัยนะคะค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ได้เจอไปตีป่ะ
สวัสดีครับ
พี่เจมส์ยิ้มหวานหวานนะ
พี่
ไม่จับมือ
ยิ้มหวานให้ยายดูหน่อย
เหมือนกัน
ใช่ปะ
คุณยาย น่ารัก
ขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
เจมส์ที่ส่งรองเท้าสั่งไปรษณีย์ไปแล้ว
พี่เจมส์ค่ะพี่เจมส์ค่ะ
พี่ขอถ่ายมันกล้องหน้ากล้องหลังกล้องหลังขอถ่ายกล้องหลัง ขอถ่ายกล้องหลังหน่อยไปขอถ่ายกล้องหลัง
ถ่ายให้หนูหน่อย
มันสิทำขอถ่ายให้หน่อย ไปไปที่ยืน
น่ารัก
ไปเยี่ยมเข้าไปหน่อยนะขอถ่ายด้วยขอถ่ายตรงนั้นหน่อย กล้องหลังตัวนี้ กล้องหลัง มันกล้องหลังน่ะ
ป้าถ่ายให้
มันมันมามันเป็นกล้องหลัง กล้องหลังเดี๋ยวว่าเห็นกล้องหน้าให้เร็วๆนะ ใช่หรือว่ามันเป็นกล้องหลังค่ะมันไม่เป็นอะไรต้องการ
น้องเขามารอเจมส์ตั้งหลายชั่วโมงเลย
ครับขอบคุณครับ